เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาข้อที่ 2 จากแปลนบ้านที่แสดงดังรูป จงให้เหตุผลว่าเจ้าของบ้านจะนำแขกเข้าชมภายในบ้านทุกห้อง โดยที่จะเริ่มต้นณประตู A แล้วไปสิ้นสุดณประตู B และผ่านทุกประตูเนี่ยเพียงครั้งเดียวจะได้หรือไม่ แล้วแปลนบ้านเนี่ยเป็นดังนี้ ก็สำหรับข้อนี้นะ คือพี่จะมองว่าเราจะเปลี่ยนมันเป็นกราฟออยเลอร์โดยการที่เราบังคับให้เขาเดินผ่านประตู A เป็นประตูแรก แล้วสุดท้ายเป็นประตู B เนี่ย ก็คือเหมือนกับเรามองว่าเหมือนตอนแรกเนี่ยเรามีแขกอยู่ด้านนอกกลุ่มหนึ่ง แล้วเราก็จะได้ว่าแขกกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องเข้าประตู A ซึ่งมีทางเดียว ก็คือบังคับให้เข้าที่ A แล้วก็เดิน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 ภายในนี้ แล้วสุดท้ายก็ออกจากประตู B กลับมาที่ด้านนอก ดังนั้นเนี่ยพี่ก็จะกำหนดก่อนว่า ให้ด้านนอก คือ O แล้วก็พี่จะกำหนดชื่อในแต่ละห้อง พี่ก็จะกำหนดชื่อห้องดังภาพเนาะ พี่ก็จะให้ว่าห้องนี้คือกอไก่ ห้องนี้คือขอไข่ ห้องนี้เป็นคอควาย งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง แล้วก็สอโซ ดังนั้นเนี่ยพอเรามีชื่อห้องหมดแล้วเนี่ยเราจะสร้าง แผนภาพขึ้นมา โดยจุดเนี่ยจะให้แทน ชื่อห้อง แล้วก็แทนประตู A กับประตู B เพราะว่า A กับ B เนี่ยมันไม่ใช่ทางเดิน มันเป็นประตูที่เราจะต้องผ่านเข้าไป พี่ก็เลยมองว่ามันเป็นสถานที่ให้เป็นจุด แล้วก็จาก O เนี่ยจะมาประตู A ได้1ทาง จาก O ไปประตู B ได้1ทาง ดังนั้นเดี๋ยวเราจะวาดขึ้นมา เราก็จะมี O ด้านนอก แล้วก็จะมี A มี B แล้วก็มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง แล้วก็สอโซ เสร็จแล้วพี่ก็ดูว่าจาก O เนี่ยจะมา A กับ B อย่างละ1ทางเท่านั้น ก็ลาก1เส้น เสร็จแล้วจาก A ไปกเนี่ยมันก็จะเป็น1ทางเหมือนกันเพราะว่าเหมือนตอนเราอยู่ตรงนี้เราก็จะมากเลย เสร็จแล้วจากกอไก่ไปคอควายเนี่ยน้องจะเห็นว่ามันมี1ทาง ก็จะลาก1เส้น จากคอควายไปงองูจะมี1ทางลาก1เส้น จากกอไก่ไปงองูก็จะมีเพียง1ทาง ลาก1เส้น กอไก่ไปขอไข่มี1ทาง ขอไข่ไปงองูก็มี1ทางคือประตูอันนี้ ขอไข่ไปจอจานก็มีประตู1ทาง งองูไปจอจานประตู1ทาง แล้วคอควายมาฉอฉิงก็มี1ทางฉอฉิงไปชอช้างมี1ทางชอช้างไปซอโซ่มี1ทางฉอฉิงก็สามารถชอฉิงไปตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วชอช้างไปงองูได้1ทาง ซอโซ่ไปจอจานได้1ทาง และชอช้างยังไปจอจานผ่านประตูนี้ได้ด้วย และสุดท้ายขอก็มา B ได้เพียงทางเดียว คือข้อนี้เนี่ยเราก็จะแปลงออกมาเป็นกราฟดังนี้ โดยที่กราฟอันนี้เนี่ยจะเริ่มต้นที่จุด O แล้วเราจะปล่อยมันวิ่งเข้ามาทาง A แล้วเราต้องพยายามวิ่งให้ครบทุกเส้นทาง สุดท้ายมา B แล้วกลับไปที่จุด O ดังนั้นก็คือเราต้องการจะดูว่ากราฟอันนี้เนี่ยเป็นกราฟออยเลอร์หรือเปล่า แต่ถ้าน้องพิจารณาที่จุด ตอนนี้ ที่จุด O เนี่ยมันก็มี2เส้นก็เป็น จุดยอดคู่ ที่จุด A มี2เส้นดีกรีเป็น2ก็จุดยอดคู่ ที่จุดกมีเส้นอยู่1 2 3 4ก็เป็นจุดยอดคู่แต่ถ้าเราดูคอควายเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเส้นเข้ามาหาจุดคอควายได้3เส้นแสดงว่าคอควายเนี่ยมีดีกรีเป็น3ซึ่งเป็นดีกรีคี่ดังนั้นกราฟนี้ก็เลยไม่ใช่กราฟออยเลอร์ พอเราได้ว่าอันนี้ไม่ใช่กราฟออยเลอร์เนี่ย เราก็ต้องสรุปตามที่โจทย์ต้องการก็คือ สรุปว่าเราไม่มีทางนำแขกเข้าชมบ้านทุกห้อง โดยที่เริ่มต้นจากประตู A และไปสิ้นสุดประตู B โดยผ่านแต่ละประตูเพียงครั้งเดียว โอเคเนาะสรุปว่าในโจทย์ข้อที่2เนี่ย การทำของเราก็คือเราจะสมมุติให้ด้านนอกเนี่ยคือจุด O แล้วจุด O เนี่ยจะมา A ได้เพียง1ทางเท่านั้น แล้วก็จาก B กลับไป O ได้เพียง1ทาง แล้วเราก็สมมุติชื่อห้องแต่ละห้อง แล้วนำชื่อห้องกับประตู A B มาทำเป็นจุด แล้วก็จุด O ด้วย ส่วนประตูที่เหลือเนี่ยหมายถึงเส้นเชื่อม ก็ให้เราลากเส้นเชื่อม แล้วเราก็เลยต้องดูว่ากราฟตัวนี้เนี่ยมันเป็นกราฟออยเลอร์ไหม โดยการดูจากจุดยอด แล้วน้องจะพบว่ามันมีจุดยอดที่เป็นจุดยอดคี่อยู่ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเราก็เลยไม่สามารถทำตามที่โจทย์ต้องการได้ ก็จะได้คำตอบออกมา ดังนี้
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
สู้ๆครับ